จัดไปครับเราจะหาผลรวมซิกมาอนุกรมอนันต์ arctan 2 ส่วน n กำลัง2 from n จาก 1 ถึง infinity นะครับ เริ่มต้นกันเลย เอามารวมกัน ก็เขียน arctan ในรูป arctan n บวก1ลบ n ลบ1ส่วน 1บวก n ลบ1คูณ n บวก1เท่ากันกับพจน์นี้พอดี นั่นแสดงว่าแยกออกมาเป็น partial fraction arctan n บวก1ลบ arctan n ลบ1นะครับ ซึ่งตรงนี้มาจาก integrate 1ส่วน1บวก x กำลัง2 arctan ออกมาเป็น n จาก from n ลบ1 to n บวก1 integrate ตรงนี้ก็มาซิกมาผลรวม n จาก 1 จนถึง infinity นะครับ ก็แยกเป็นส่วนๆ เอา 1 แทนก็เป็น 0 ถึง 2 ต่อไป 0 ถึง 2 ต่อไปเอา 2 แทน ก็จะเป็น 1 ถึง 3 เอา 3 แทนก็ 2 ถึง 4 บวกไปเรื่อยๆ ของพจน์นี้ 1 ส่วน 1 บวก x กำลัง 2 dx ใช่ไหมครับ แต่เราสังเกตไหม จาก 1 ถึง 2 มี 2 อัน จาก 2 ถึง 3 มี 2 อัน แต่อันแรกมีอันเดียว 0 ถึง 1 1 ส่วน 1 บวก x กำลัง 2 มีอันเดียว อันอื่นจะมี 2 อัน ก็คือเอามาต่อกันเป็นรูปภาพก็จะเป็น 1 infinity 1 ส่วน 1 บวก x กำลัง 2 dx แน่ กลับมาเป็นพจน์นี้ ก็จะเป็น arctan x from 0 to 1 ปุ๊บก็จะเป็นพายส่วน4ลบ0ตรงนี้ก็มี 2 เท่าของ arctan arctan x จาก 0 ถึง infinity x เข้าใกล้ infinity ก็ 90 องศา 0 ก็พายส่วนจาก 1 ดิ จาก 1 ก็เป็นพายส่วน4ก็ตอนนี้ก็จะเป็นพายส่วน4ก็เป็นพายส่วน2พายส่วน2บวกพายส่วน4เท่ากับ3พายส่วน4จ้า